ผมคิดว่าทุกคน ที่นี่ มีความฝันมีความเชื่อเล็กๆซ่อนอยู่ในใจครับผม ซัมมันเดอร์คนไทยเด้อ ซัมมันเดอร์คนไทยเด้อ ใครมีความเชื่อส่งเสียงดังๆนะเลย
คุณกำลังชมรายการ
อยากเป็นดีเจค่ะ ชอบค่ะเวลาหนูฟังดีเจแล้วหนูรู้สึกมีความสุขอะค่ะ เวลาเขาพูดแบบให้ entertain คนดูอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกดีเวลาได้ฟังพี่เขาหนูก็เลยอยากเป็นเหมือนพวกพี่เขาค่ะ
อยากเป็นพิธีกร เพราะว่าเป็นคนที่พูดเก่ง ชอบแสดงออกในเรื่องต่างๆ ชอบถามคนนู้นถามคนนี้ชอบพูด ยิ่งเป็นรายการสดนี่ก็ยิ่งชอบ มันได้แบบใช้ความสามารถของตัวเองได้คิด
เป็นไกด์ครับ ผมชอบการท่องเที่ยว ผมว่ามันสนุกดีนะ เวลาท่องเที่ยวไง
อยากเป็นนักร้องค่ะ ชอบร้องเพลงค่ะ
พวกดีเจครับผมว่าผมชอบในเสียงเพลงเงี้ยแล้วก็มันเป็นอาชีพแบบเป็นตัวของตัวเองดีอะไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น
อยากเป็นนักการทูตค่ะ หนูชอบแบบไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบชอบเจอเพื่อนใหม่ ได้รู้จักสิ่งใหม่ๆเยอะๆอะค่ะ
อยากเป็นเชฟค่ะ ชอบทำอาหารค่ะ แล้วก็ขนมหวานด้วยค่ะ
โตมาอยากเป็นดีไซเนอร์อะมันเป็นความฝันเป็นคนชอบแต่งตัว เป็นคนที่แบบชอบใช้เงิน ใช้เงินพ่อแม่ เงินตัวเองเก็บไว้ดีกว่า เป็นคนงก
สวัสดีครับ ผมกายสวิทย์วีรพงศ์วัฒนาครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศข่าวสำนักข่าวไทยอยู่ครับ นอกจากเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วเนี่ยก็เป็นวิทยากรรับเชิญไปให้ข้อคิดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆด้วย ตามมหาลัยต่างๆ มีโอกาสได้มาเป็นผู้ประกาศข่าวตอนที่ยังเรียนอยู่เลยนะ ตอนนั้นคือตอนปี3นะครับก็เป็นผู้ประกาศข่าว มีโครงการเข้ามา ก็คือโครงการผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ปี3พอเห็นโครงการปั๊บเราก็เลยไปสมัครเลยนะครับตอนนั้นเรียนอยู่ปี3เองอยู่ที่ม.กรุงเทพนี่แหละครับก็ไปสมัครปุ๊บก็ปรากฏว่าได้ฟลุกได้ขึ้นมาก็ทำเป็นผู้ประกาศข่าวตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ก็จริงๆท้อนะจริงๆเนี่ยเราผ่านมาเยอะกว่าจะมาแบบออกหน้าจอได้ กว่าจะออกมาเป็นผู้ประกาศข่าวได้ เราก็มีการ cast หลายงานเลยนะ ไป cast นู่น cast นี่ประกวดเวทีไหนคือมีหมดไปหมดทุกงานเลย มีเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยมีโครงการนู้นโครงการนี้ไปมาทุกโครงการไปมาทุกเวทีเหมือนกัน ก็เรียกว่ามีโอกาสทุกโอกาสแล้วก็คว้ามันมา เรียนอยู่ด้วยใช่ครับ เราจะเวลาจะไม่เหมือนคนอื่นแล้วเพราะว่าเรานอกจากเรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย อันดับแรกเลยเนี่ยพี่ว่าเราต้องวางจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ตอนที่พี่เรียนเนี่ยอันดับหนึ่งที่แน่นอนละเรื่องเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งจะไม่เอาเรื่องงานมาทำให้เสียเรื่องเรียน เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีการจัดอันดับที่ชัดเจนที่แบ่งความสำคัญถูกต้องเนี่ยเราจะเสียได้ทุกอย่างไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน เพราะบางทีเราเอาเวลาเรียนไปทำงานเอาเวลางานมาเรียนอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรดีไม่ประสบความสำเร็จพี่เลยมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเราจะต้องวางลำดับให้ชัดเจนว่าสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของเราคืออะไร ตอนนั้นเราเรียนอยู่ก็คือการเรียนหนังสือ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็สามารถมาทำงานเป็นพิธีกรไป cast นู่น cast นี้ได้อยู่เหมือนกัน น้องๆหลายคนที่อาจจะดูอยู่แล้วก็มีความฝันอยากทำนู่นอยากทำนี่ สิ่งที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เร็วกว่าคนอื่น หรือว่าชัดกว่าคนอื่นเราต้องมีเป้าหมายก่อน ให้ชัดเลยนะว่าเราอยากทำอะไร เราอยากเป็นอะไร เราอยากเรียนอะไรต้องชัดเจนเหมือนพี่ตอนนั้นเนี่ยเป็นตั้งแต่ตอนประถมแล้ว ตั้งแต่เรียนปประถมมต้นอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าว เรารู้ว่าเราอยากเป็นพิธีกรรายการทีวี เราก็เลยวิ่งมาตรงมาตามเส้นนี้เลยครับทำให้เป้าหมายเราชัดปุ๊บโอกาสที่จะมาถึงเร็วกว่าคนอื่น ประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น มันจะง่ายขึ้น ก็ต้องชัดเจนแล้วก็ไขว่คว้าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบเรามีความสามารถอยู่แล้ว แต่เราไม่ขวนขวายไม่หาโอกาสเหล่านี้มันก็โอกาสที่จะไปถึงนั้นยาก ถ้าเกิดเรามีโอกาสเข้ามาเนี่ยก็รีบคว้าไว้สู้กับมัน
แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดิน มันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีบคว้ามันมา